สิทธิชัยเลิศลำ พระธรรมเหลี่ยมมาเทียมหัว ขอพระคุณมาแนมนำไอ้ซอยเฮียมยามนี้ ชายามีคือคนลายได้ไม้ปองอยากเป็นใหญ่ ได้จัดแต่งแปลงไป ผิดวินัยกบยานการนี้ที่ประสงค์ แม่นหนทางสิอวยคงสิลงสาวสาวหาสมอุดลาภายละอังได้นั่งเฮียมเทียมป่า เที่ยวสอนป่าให้ทำชั่วลงเมามัวบ่กลัวต่ำบ่กลัวต่ำ บ่ยันย้อนเนื้อเป็นกรรม ได้กระทำคนเกี่ยวเที่ยวมาเอาสั่งสอน
ยอพระก่อนใสเก่า สิข้อเราคำเฉลยยาละเลยลาดีภาคเยี่ยมน้องห้ามเวียน โตของผมเป็นคนลายหมายกะทำน้องกำใหญ่ อยากสีนางบาลังใส ของท่านี้เมนาจึงทำบาบยินตอง โอ้ยข้าหอดพี่หอดน้องไปขวางทาต้องอาสันเดี๋ยวนี้มันลวงโอ่งเมียพญาหนอเมืองนี้ แผนการนี้คือเป็นสู่นางพญาให้มองมน จนนางหลงลืนหน เลยลืมเท้าท่านพญา แฟนฟัง เดิม
ภายในชัยการกวงนครหลวงขวงเค อนุชิตพระบาทไทยเป็นเจ้านางเมืองพิมพกาแก้วเมียเพ่งเทียบปฏิในระยะวางนี่พานางนั่นเราหลงโตเราคือราชคู่ป่าโมด เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวบุรีนคร เรามาได้ไกลถึงขนาดนี้เพราะว่าเรานั้นมีจุดหมาย จุดหมายของเราก็คือชิงนครชัยการแห่งนี้ละ ว่าแต่อาคาเดชเอ้ย <laughs> เรื่องที่เราให้เจ้าไปเฮ็ดนะมันสำเร็จไปฮะ
<laughs> ท่านราชครู แผนการตอนนี้พระนางพิมพ์ปากกาลงในอัครเดชเลือขนาด
อืม
แม้สิจาปาวอันใดแท้ก็เสือฟังเหลือแต่กำจัดพระองค์เจ้าอนุชิตราชบุตรถวยเทพราชบุตรเทวันอมมาซาตาส่วนสีประภาและกรกมาลีนั่นคือของแถม
ดีมากอาคาเดชศิษย์ของเรา
ท่านราชครูแผนแรกสำเร็จไปแล้วแผนที่สองพวกเราต้องคิดจังไดกันต่อท่านราชครู
แผนที่สองกันเนาะเราเนี่ยคิดไปแล้วล่ะ เราเนี่ยจะจ้างคนปลอมตัวไปเป็นพรานป่า
โอ้
เพื่อหลอกองค์อนุชิตราชาว่ามีสร้างเผือกใหญ่ง่างามอยู่ในป่าโอ้
มีสร้างเพื่อ
เมื่อพระองค์หลงเสือแล้วก็ ออกไปคล้องสร้างพวกเจ้าทั้งหลายกันลอบปงประชนมันเสีย <laughs>
ถือว่าแผนการครั้งนี้ช่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว
อืม
ว่าแต่พิเชษชัยพิชัยหยุดชัยยาพวกเจ้าทั้งสามน่ะเข้าใจป่ะฮะ
รับทราบดีนะอามาตย์
อืม
แผนแรกสำเร็จไปแล้วนั่นก็คือให้ท่านอัคเดชไปเป็นชู้กับแม่นางพิมพกา
แม่แล้ว
แผนที่สองรอบปงประชนองค์เหนือหัว ผมคิดว่ามันต้องสำเร็จอีกเช่นกันละท่านราชครู
ห้ามพลาดไปเด็ดขาดนะ
พวกกับผมทั้งหลายสีทำงานอย่างถวายหัวเลยท่านราชครู
ไป
ลูกสมุนผู้การ อาสาทันทำการเพิ่นเป็นนายจากการต้องเราทำตามสี ดีบ่ดีบ่มี แล้วสิสนใจมองลำต้องสิขึ้นสู่กำหงกวงลวงถึง ขึ้นกับกลมเธอทานจอมกษัตริย์ให้เพิ่นเดินดงหลักสู่พงไพกวง
ปวงกับผมบ่มียาน งานสั่งการบ่ต้องห่วง เวียกธุระทั้งปวงรับรองเสร็จเรียบร้อยบ่มีด้อยดอกแน่นอน นางอีเทือนี้ มองเห็นเมฆลังทอนฟ้ากะยอนพยมบน สิเอาตนไปทุนจากกาวล่วงยังเจ้า พ่อแต่สามโมงเศร้าสิเอาตนเฝ้าลวงขึ้นสู่หอปราสาทกวง พระองค์เจ้าดอกว่าการ เออ ในยาม นี้
แฟนไผวะ
ราชครูปราโมทขึ้นกับท่าเดชตอนนี้วางแผนแล้วสินำความคืบหลอกและพี่น้อง
ลำมวนแต่ว่าแฟนไผวะ